สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้เรามีเมนูแกงกะทิไก่กับฟักทองมาให้เพื่อนๆ ได้ลองทำกันดูนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มทำด้วยกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราใส่น้ำมันพืชประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ลงในกระทะ ใช้ไฟกลางนะคะ ตามด้วยพริกแกงแดงนะคะ สองช้อนโต๊ะ เราจะผัดพริกแกงแดงกับน้ำมันให้เข้ากันนะคะ สักเล็กน้อย การผัดพริกแกงกับน้ำมันนะคะ จะทำให้พริกแกงเครื่องแกงของเรานะคะ หอมนะคะ แล้วก็จะทำให้เวลาเราเคี่ยวกับกะทิเนี่ย เขาจะแตกมันได้ดีนะคะ พอเราก็ผัดไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ จากนั้นเราก็ทยอยเติมน้ำกะทินะคะ หัวกะทินะคะ ค่อยๆเติมทีละเล็กทีละน้อย แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ เขาก็จะเริ่มแตกมันไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ทยอยใส่แล้วก็ทยอยผัดไปจนเราได้หัวกะทิแตกมันตามที่เราต้องการนะคะอันนี้เราก็ผัดไปนะคะ จนเขาแตกมันได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เนื้อไก่ที่เราเตรียมไว้นะคะ หั่นเรียบร้อยแล้วเตรียมไว้ สามร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ใส่ลงไป วันนี้เราใช้เป็นอกไก่นะคะ ก็ผัดกับพริกแกงนะคะ ให้เนื้อไก่สุกนะคะพอเนื้อไก่เริ่มสุกดีแล้วนะคะ เราจะใส่น้ำกะทิลงไปเป็นหัวกะทินะคะ อีก สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ เห็นไหมคะ สีของกะทิที่เราเคี่ยวแตกมันแล้วสวยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ เราก็คนส่วนผสมจนเข้ากันดีนะคะจากนั้นเราก็จะเติมน้ำเปล่าก็คือเราจะใส่ลงไปในกระป๋องของกะทินะคะ เหมือนกับเป็นหางกะทินะคะ เพื่อนๆจะใส่น้ำเปล่าก็ได้ แล้วก็ตามด้วยฟักทองที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ ห้าร้อย กรัมนะคะ ใส่ลงไป เราก็จะรอให้ เขาเดือดสักเล็กน้อยนะคะ จากนั้น เราจะใส่น้ำตาลนะคะ วันนี้เรามีน้ำตาลทรายนะเพื่อนๆ ถ้าใครมีน้ำตาลปี๊บก็ใช้น้ำตาลปี๊บได้นะคะ รสชาติก็จะกลมกล่อมกว่านะคะ ใส่น้ำตาลสามช้อนชานะคะ ตามด้วย น้ำปลา สามช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็ชิมรสตามต้องการเลยนะคะ พอเริ่มเดือดอีกสักพักหนึ่งเราจะใส่พริกนะคะ วันนี้เราใช้เป็นพริกจินดา กับ พริกหวานนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ใครจะใส่ พริกแบบไหนลงไปก็ได้เพื่อเพิ่มสีสันนะคะ วันนี้รสชาติก็จะไม่ได้เผ็ดมากนะคะ แต่สีสันน่ารับประทานมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็จะรอให้ ฟักทองของเราสุกนะคะ หลังจากที่ฟักทองเราสุกดีแล้วเราจะใส่โหระพานะคะ แต่วันนี้เราจะใส่เป็นโหระพาที่เราแช่แข็งไว้นะคะเพื่อนๆ ใครมีโหระพาสดก็ใส่ลงไปได้เลยมากน้อยตามชอบนะคะ อันนี้ก็เสร็จ เรียบร้อยแล้วนะคะ สีสันหน้าตาน่าทานมากนะคะ รสชาติก็ดีด้วยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปตักเสิร์ฟ ด้วยกันเลยนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ สีสันสวยงาม ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เพื่อนๆอร่อยมากๆเลย คอนเฟิร์มนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ